Just you just dip your the watermelon shells the skin. Now you gonna eat the papaya leaves. เพิ่งให้เปลือกแตงโมไปลูกหนึ่งนะคะเนี่ยนี่กินใบมะละกอได้แล้ว You enjoy so much, huh Bob. I know you love it. That's why I a l w a y s share you. This is why I plant a lot of papaya trees. นี่ครับแม่ปลูกต้นมะกรอเยอะๆให้บ๊อบนี่ครับเรื่องการปูกให้ใบกับบ๊อบก็ดีนะบ๊อบ so happy ฮะบ๊อบ so happy I see your f a s e I love them mama I love them so much and the happy sheep I oh, love them มามาสปอยยูฮะอาใจคุณชายบ๊อหน่อยครับ, <laughs> บมั n กี้ f a b ชีพดอทบอจะมังกี้แบชีพอ๋อออลูกสวแฮปปี้ฮะ หน้าตามีคำสุกนะตัวเบื้อเริ่มเลยเนี่ย big boy you are big boy I think you are so full but you still greedy น่าจะอิ่มนะเนี่ยกินเปิดแตงโมไปตั้งลูกเดินจะกินไปไมะละกอต่ออีกนะอย r e so greedy บอบตะกะมากครับผม I cannot stop eating Mama I cannot stop eating sud p o นคือมาชี i n g กินนอนเออชีฮิตบ๊อบมีคมสุขจริงเลยนะบ๊อบบ๊อบมาบอย so happy mama you see my face so happy oh, oh so good <laughs> มาฝากแฟนๆนะคะดีฟบแฟนครับบล็อกแฟนครับค่ะ